วันแม่มีหยังมาไหว้นี่ล่ะมีส่ำนี้ล่ะปีนี้ อันนี้ของแม่ของแม่ก่อน
หลายแท้
นะ
เอาให้อยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเด้อ
แห้งเด้อล่ะเด้ อเฮ็ดหยังก็ให้ลำลำรวยๆทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังก็ให้ขึ้นด้วยค่าสอบขอคาว่าเด้อล่ะ
หาเงิน มีแต่คนหักคนหอมไปทางใดก็ได้
อันนี้ของป้า
จ้า
ฟาดยายสม
มีหยังอีกล่ะ
อันนี้ใช้เขาอันนี้ของป้า
ใส่ ของป้า
มันเหนียว
ผ่าข้ามผ่าข้าม
อุ้ย
เสือผ่าข้าม
จากสกลนคร
คือวะคือวะ
ใส่ได้บ่หันลองสวมมึงดู
วันมองมันเกิด
ลองสวมมึงดู
เอา
หลานไผ่ซื้อมาให้เนี่ย
มันลำลำรวยๆเด้อล่ะเด้อ
อันนี้ของแม่ หลานไผ่ซื้อมาให้เด้อ
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลย
ใส่ ใส่เบิ่งกันน่ะ
สวยบ่นอนนี่
ก็หลวงตัวนอนเนี่ย
โอ้ยบ่
โอ้ยบ่แม่นไปวัดเอง
เออ ใส่สีถ่ายรูปน้ำ
มาเป็นใส่มาเกิดอีก
ปาด <laughs> ว่าใจมาเกิดปะนะ
โหเนี่ยมันคือตัวน้อยแท้
เอาเสือคุ้มอันนี้เป็นเสือคุ้มซิ
บ่สวยบ่
อุ้ย งวยงามมาเนาะ
ปาด
ปาด
บ่แม่นใจมาเกิดพะนะ
ปวดแล้ว อันนี้ของลุง
มา มาถ่ายอย่างนี้ให้หน่อย
ลุงไว้
ฮอดลุงบ่
บอก
ให้เหยียบว่า
ฝากป้าอีกแล้ว
บ่ให้เพิ่นอยู่ดอกมันบ่มี
ไป
เออ
เงินที่ตวนเพิ่น
ให้อีดีอันนี้ อันนี้ให้ลุง
เอาพี่น้องเป็นพยาน
จ้าจ้าจ้า
เอาเอาเอาคนละใบนี่อันนี้ของป้า
เออ
อันนี้ของป้า อันนี้ของลุง ลุงกับซ้ำพอคนหนึงเหรอพี่น้อง อันนี้ก็ซ้ำแม่อีกคนหนึงเอานี่
อ่า ของ
จ้า
ของป้าก็ซ้ำของป้า
เอา
แห้ง
ของ
หาเงิน
เด้อล่ะ
ลุงก็ซ้ำของป้า
มันหมาน ล่ะให้
มีให้ว่าหลาย
ให้พี่น้องให้เพิ่งผ้าอาศัยเด้
จ้าแม่
โอ้สาธุ
อ
อ่า
อืม
เอื้อยก็คือกัน
ติดกระดุมบ่ได้ติ
คือกันนะ
เอาอันเสือคุ้มเสือคุ้ม
เสื้อ เอามันมันบ่ได้มีให้ติดกระดุมได้นั่นน่ะ
อ๋อ
มันมีโชว์แหม
อ๋อนึกว่าอัน
เอ
บี
กระดุม
มันเป็นโชว์แหม
อ
พิตะกิโตไง
เพิ่นปสิว่าเสื้อผืนน้อยพอดีเสยพอดีพอดี
ไม่เงี้ยดอก
จอยลงแล้วอยืน
เลย
ถ่ายรูปไหมบีถ่ายรูป
ปาด
จอยอีหลี
บ่ถ่ายถ่ายถ่าย
อืม
บ่ได้อยู่ซื่อๆไร
ไป
วัน
แมวอย่าให้มันอ้วนไหน
อืม
หน้าขาวขึ้น
ไปแม่นปะ
บ่ได้ตากแดด
มึงไปตากแดดมาหนาแหล่อยู่
เพื่อนมา
หน้าแดงคักแท้โอ้หน้าแดงนะ
ตรงนี้ไหมเข้าไปข้างในแล้วก็ถ่ายออกมา
อันล่ะมีให้ว่าหลายดอกแม่
เอากันแล้วเบิด
ปีนี้ได้ท่อง
นี่ล่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
ได้ท่องแล้วเส้นหนึ่ง
อ้าวให้อยู่ดีมีแห้ง
จ้าเลย
อืม
ทุกคนเด้อทั้งสองนั่นล่ะหักกันแท่งกันเด้อล่ะเด้อ
ล่ะเด้อ
มาลูกไผ่มาไหวเอาหญ้ากันนะ
เอ้ยน้องกัน
อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้บ่ให้มี
โอ้ย
ไปไปไหวเอาหญ้ากันนะลูกไผ่น่ะ
เฮ็ดจั่งไกลขึ้น
บานไม่ไหวพร้อมกัน
โอ้ย
โอ้ไหวแล้วไหวรอบสอง
อยู่ดีไม่แห้งเลยแม่ทั้งแม่ทั้งตา
เออ
แม่นคือกันน่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเด้อหักกันแท่งกันเด้อลูกเด้อ
นั่นล่ะ
อย่าทิ่มกันเด้อล่ะ
หาเงินกับมันมัน
นี่ละผู้ผู้พาหาเงินหาคำก็ได้กับผู้นี่ละ
ได้เงิน
อันนี่ก็น้ำกันนี่ล่ะ
อืมนำกัน
น้ำกันนี่ล่ะ
อันนั้นก็
นะให้ได้กลับมา
เออ
หามาซอยกัน
ลอยเท่าพันเท่าเด้อลูก
จ้า
โอ้สาธุ
อาดเสือเพิ่ งามดีเด้เนาะ
เฮ็ดซ้ำนี่ก็ให้ขึ้นเมื่อสวมหาเนี่ยล่ะได้ร่ำ
โอ้ย ว่าเป็นไซมาเกิดพุ่นล่ะ
ทั้งสองคนล่ะทั้งเอื้อย
ร่ำได้รวย
เออ
ทั้งน้องทั้งอันหมดทุกคนนั่นล่ะ
เอื้อยพร้อม นี่หยังกันดินี่ละดูแลกันไป
อืม
กินข้าวปะนี่ ลูกพากันกินก่อนเมียข้าแต่ยาก
เขา โอ้ย
งานขายของอ่ะพี่น้อง
ขาบ่ไหวหิว
อีกกันจะออกเมื่อไรบ่
เออออก
เออไปอัน
มาเลยพี่น้องก็สนับสนุน
มากลับแล้วครับ
แม่
ต่อไป
อืม
จ้าไปลาอยู่ดีมี
มาส่ง
เบิ่ง
แห้งไป
ป้าใจมาเกิด
เอา อันยืนเบิ่งแน่ยืนเบิ่งเสือ
เอายืนกันนะ
ยืน
คักๆแน่
โอ้ยเสียวที่อดส่ง
เมื่อกันนะ
ใช่แม่ยืนเบิ่งแน่
บ้านอาบน้ำอยู่เนาะ
ยืนเบิ่งกันน่ะ
โอ้ยโอ้ยเอาเงินบ่อย
ยืนเทียบกันนะคือกันบ่
บ่ท่าน
กัน
โอ้ยคือกันจังไหนอุ่นป๊าด
อาบน้ำอยู่เนาะ ผู้น่ะทรง
โอ้ย แล้วก็ชอบ
โอ้ย
เอา
ชอบ
เสียยัง
กระทาย
ง่ายอยู่
ยัง
ทายเอาแตงเทิงตัวนั้นนี่นี่
อยู่ทั้งในแหม
อืม
โอ้ใส่ซื้อเสืออิหยังกับมันจังมาคือของข้างนอกผสมเนี่ย
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
เออหันพอดี นั่นก็ว่ามันสิเขินบ่นอ
ช่วงเท่าเดี๋ยววะ
เขาก็
ซื้อ
บ่เบิ่งทั้งในแหม
บอกว่าบ่เขินพอดีได้
มันสิได้
ซื้อ
นั่นเด้
อ่ะโอ้ยบ่ได้ละป้า
ตัวทั้งในแหม
ง่วงงามครูพี่น้อง
ค่ะค่ะขามันนิ่มดีได้ไหมอ่ะขาย่อมข้าม
ผ่ามันผ่ามันดีดีเนาะผ่าผ่าข้ามเนี่ย
กันน่ะหำงามบ่
มันออกบ่ฮึบ่ออก
อืม
คันทายบ่งามอยู่ให้
เลยเนาะ
บอ
คนเห็นเด้อ
โอ้ยงามแล้วเนาะ
งามบ่
ขาย่อมข้ามมักพูดมาดี
งามตลอดแหละให้มันหอดลุ่งเด้อน่ะ
โอ้ฮอดอยู่ดอกให้เพิ่นอยู่
เอ้ย
ขอบคุณพี่น้องก่อนแม่ขอบคุณพี่น้องก่อน
ขอ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ตัวแม่
อีกกันเดี๋ยวเขาเจ้าสิ
เขียวฟองเลยพี่น้อง เออ
เอาละซ้ำอย่าเอาคักแล้ว
เอาก็ว่าฝากพี่น้อง
อย่าเอาใกล้
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้อันนี่ยังก็ละ
เออ
ลูกชาย
ลูกชายกับลูกไผ่เนี่ยเด้อจ้ากด
หลานชายเด้อ
เออ
ไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า
เออ
ขอบคุณค่ะ
บอกว่าเก่งเลยพี่น้อง
เออเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเขาคอร์ด
เขาคอด
เขาคอร์ดฝึกเป็นยูทูบเบอร์ขั้นพื้นฐาน
เออ แม่เฒ่าเว้าเก่งเก่งได้แม่เฒ่าเนี่ย
โอ้ก็ค่าแต่
แต่แรกแล้วก็แต่แรกแล้วก็เว่าบ่เป็น
ค่าจะขายของเนาะ
เออ
แต่แรกแล้วก็เว่าบ่เป็นบัดนี้เว่าไปเว่ามาเดี๋ยวนี้เว่าเองเป็น
เออ
เดี๋ยวต้องมาทายแม่ดูดูทายแม่ดูดูเดี๋ยวแม่ก็สิเว้าเก่งบัดนี้
นี่ล่ะผู้พาหาเงินพี่น้องเอ้ยนี่
ไป
กินข้าวต่อ
กินข้าวต่อบัดนี้ ไปกินข้าวเลย
งามค่ะ